สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ก็วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนิมิตครับวันนี้ก็ มาเจอกัน รอบดึกหน่อย นะครับเนื่องจากมีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะครับที่ สะดวกที่จะรับข้อมูลข่าวสาร ผัดกลางคืนเสียเป็น มีส่วนหนึ่ง นะครับเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมา กิจกรรมงานรักษาความปลอดภัย นะครับ ก็ เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางบริษัท iWest นะครับที่จะต้องมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังว่างงานกำลังมองหางานอยู่ ผมเชื่อว่านะครับข้อมูลข่าวสารของทางบริษัทนั้นนะครับจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลัง ว่างงานกำลังมองหางานอยู่นะครับหรือยังไม่ว่างงานแต่ว่ายังลังเลนะครับยังวางแผน ถ้าจะมาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับเนื่องจาก ถ้าหลัง ถ้าไม่มาช่วงนี้ นะครับก็จะมาหลังสงกรานต์อีกทีหนึ่งเนื่องจากพ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็คงจะแบบลังเลนะครับเช่นเคยครับหน่วยงานแรกที่จะแจ้งข่าวสารก็คือนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ทุกท่านครับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนั้นเป็นหน่วยงาน อุตสาหกรรม นะครับกิจกรรมงานตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานเสียเป็นส่วนใหญ่ นะครับโรงงานเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมงานรักษาความปลอดภัยนั้นก็ จะโอเค นะครับเนื่องจากทุกๆโรงงานนะครับเขาจะทำกันแค่ ลายผลิต นะครับที่มีพนักงานมาทำเนี่ย จะคึกคัก จันทร์ถึงศุกร์ นะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ จะเบาบางนั่นก็หมายความว่างานรักษาความปลอดภัยของเราก็จะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะคึกคักหน่อยส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเบาบางทำให้กิจกรรมของเราก็ จะเบาบางรีแลกซ์ไปในตัว นะครับและงานโรงงานนั้นมันจะมีช่วงพีคกับช่วงไม่พีค นะครับช่วงพีคก็คือช่วงที่พนักงานเข้างาน เลิกงาน นะครับตามเวลากะ หลังจากนั้นก็ เงียบเหงาแล้วนะครับก็จะมีผู้มาส่งสินค้ารับส่งสินค้า ทั่วๆไปก็จะเป็นรูทีนไป นะครับค่าแรงที่นิคมอุตสาหกรรมนะครับก็มี2หน่วยงานนะครับที่เป็น Inter Standard หมายความว่าค่าแรง600 up นะครับทำงาน6วันหยุด1วัน ก็จะมีหน่วยงาน KCE นะครับค่าแรง640แล้วก็หน่วยงาน Ansell เนี่ยค่าแรง 90นะครับ Inter Standard เหมือนกันทำงาน 6.1 เหมือนกันแต่ ทำไมค่าแรงไม่เท่ากัน นะครับก็คือค่าแรงของ KCE นั้น เขามีการเปิด ให้พนักงานเนี่ยทำ OT วันหยุด นะครับหมายความว่าทำงานวันหยุด2แรง นะครับวันนั้นก็จะได้นู่นเลย 1,200 โควต้าให้เดือนละ1ครั้งหรือ2ครั้งต่อคน นะครับก็จะมีส่วนนี้มาเติม นะครับส่วน แอนเซลนะโอดี นะครับก็คือดีเลย Inter Standard ก็คือเขาฟรีค่าอบรมค่าพรบค่าโน่นค่านี้ค่านั่นค่าชุดค่าอุปกรณ์เนี่ยฟรี นะครับ รับจำนวน6คน นะครับ6 ถึง 7คนที่เป็นรปภ.ชายนะครับพ่อแม่ที่น้องท่านใดที่กำลังว่างงานกำลังมองหางานอยู่พักอยู่แถวคุ้มเก้าบึงบัว นิคมลาดกระบังนะครับหรือแถวเทเลคอม ฉลองกรุงเนี่ยแนะนำเข้ามานะครับแต่ อย่างที่เรียนให้ทราบเนาะงานรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ยนะครับปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดก็คือมีพรบ หมายความว่าก่อนที่จะเข้ามานะครับ ก็คือจะต้องอบรม พี่น้องท่านใดที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วนะครับ40ชั่วโมงแล้วก็จะอบรมทบทวน1วัน นะครับแต่ถ้าแบบ ไม่แกะกล่องเลยไม่เคยทำมาเลยหรือทำมาแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้รับไม่มีใบเซอร์อ้างอิงเนี่ยก็ต้องอบรม4วัน นะครับ หมายความว่าทางบริษัทเนี่ยก็ต้องจ้างครูฝึกมีที่พักมีค่าอาหารต้นทุนก็จะเป็นคอร์สของทางบริษัท นะครับรวมถึงคอร์สของเราด้วยที่จะต้องเสียเวลาของตัวเองนั้น นะครับไปอบรม หมายความว่าคนที่จะมาทำอาชีพเนี่ย ก็ต้องใจรักนิดนึง นะครับหมายความว่า ก็ต้องมีแผนว่าจะต้องทำ3เดือนขึ้นนะ4เดือนขึ้นนะ6เดือนขึ้นนะ ถึงแม้ว่าเวลามาทำแล้วจะท้อแท้นะครับจะขวัญหนีดีฟอ หรือนะครับหรือแบบ ห่อเหี่ยวหัวใจก็ว่ากันไปก็แต่ก็จะเป็นสัปดาห์แรกนะครับที่จะต้อง ปรับตัวนะครับก็งานรักษาความปลอดภัยของเราก็ไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเหมือนนิ้วมือของเรา5นิ้ว นะครับ ก็ไม่เหมือนกัน นะครับบางคนก็มีประสบการณ์สูงบางคนก็มาแต่เหนือแต่ใต้ นะครับแต่อีสานโน่นนี่นั่นนะครับแต่ทุกคนก็คือเป็น IFS เหมือนกันหมดเป้าหมายของเราก็คือมาทำงานหาเงินเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแน่นอนครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่ว่าเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันตัวเองนั่นก็คือ อะไรนะ คุณธรรมประจำใจนะครับหรือนโยบายหลักการของเราว่าเรามาทำงานหาเงิน โดนกลั่นกงกลั่นแกล้งไม่ค่อยมีแล้วครับปัจจุบันเพราะว่ามันยุคไหนแล้ว นะครับการบูลลี่โน่นไม่มีนะครับเราจะเน้นเรื่อง ระเบียบและกติกามากกว่าเราจะอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่างงานกำลังมองหางานอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับนิคมอุตสาหกรรม ลาดกระบัง นะครับก็จะมี Rolling Stock ด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะ ตรงนี้อย่างเดียวนะครับโอเคก็ขออนุญาตตอบคอมเมนต์ พี่ๆลุงป้าน้าอานะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วขอคำคมท้ายคลิปด้วยครับ ยินดีครับได้เลยคำคมบาดลึกเลย นะครับค่าชุดไหมค่าชุดมี นะครับกรณีก็จะมีอยู่2รูปแบบ2เวอร์ชัน รูปแบบธรรมดาก็คือหน่วยงานทั่วไปที่ใช้ เงื่อนไขแรงงาน มาตรฐานแรงงานไทย นะครับก็คือ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยทำงานไม่เกิน7วัน หมายความว่ายังไงก็อาทิตย์หนึ่งมี7วันอยู่แล้วหมายความว่าคุณควง นะครับค่าแรงก็จะเป็น อีกเรทหนึ่ง นะครับส่วน Inter Standard ก็คือมีการควบคุมชั่วโมงการทำงาน60ชั่วโมง ต่อสัปดาห์เนี่ยหรือทำงาน6วัน5วันนะครับค่าแรงก็จะอีกเรทหนึ่ง แต่ภาพรวมทั้งหมดก็คือเฉลี่ยก็ใกล้เคียงกัน นะครับผิดแต่ว่า Inter Standard นั้นเขาจะมีเวลาพักมากกว่า นะครับ Inter Standard เนี่ย ค่าชุดค่าฝึกอบรมฟรี นะครับส่วนมาตรฐานแรงงานไทยเนี่ยค่าชุด 2,000 นะครับค่าอบรม 2,000 รวมเป็น 4,000 นะครับหักเดือนละ500จำนวน8เดือน นะครับ เนาะเรามีเงินยืมรายอาทิตย์อาทิตย์ละ700บาทนะครับอังคาร300วันศุกร์400นะครับมาทำงานวันแรกแจ้งหัวหน้างานได้เลยว่าผมขอเบิกครับ ก็โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรนะครับ เงินออกทุกวันที่1ตัดรอบ23จน22ออกวันที่1นะครับมีหลายท่านหลายคนสอบถามว่ามีพักร้อนไหมทำงานครบปีเนี่ย มีพักร้อนประจำปีไหมนะครับลาป่วยได้เงินไหมนะครับลากิจได้เงินไหมลาพักร้อนได้เงินไหมอะไรประมาณนี้ นะครับรวมไปถึงไอ้1ปีเนี่ยมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ไหมนะครับก็ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่างานบริษัท IFS ของเรานั้นนะครับเป็นไปสอดคล้องนะครับกับ กับไอมาตรฐานแรงงานนะครับก็คือพูดง่ายก็คือมี ISO หรือ ISO 19001 นะครับรวมไปถึง ISO 14000 นะครับหรือ ISO บลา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 ตอนนี้ที่ประเทศไทยเกี่ยวกับงาน Security นะมีอยู่นะครับ IFS ของเราค่อนข้างที่จะครบวงจร นะครับในเรื่องนี้ เนาะนั่นก็หมายความว่ามีหน่วยงานต่างๆที่ให้การ รับรองว่า IFS เนี่ยนะครับไม่ใช่ no name นะอะไรประมาณนี้เพื่อเป็นการการันตี นะครับโอเคสวัสดีครับพี่สุจินฝาก แชร์ด้วยเด้อนะครับช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันแชร์ข้อมูลข่าวสาร นะครับโอเคอบรมครับอบรมครับพี่เอกชัยครับอบรม ก็คือ จะต้องอบรมหมดถึงแม้ว่าผ่านงานมาแล้วนะครับแต่มีใบ cer เนี่ย มีใบทพ12เนี่ยจะอบรม1วัน นะครับ ส่วนถ้าไม่แกะกล่องเลยนะครับหรือไม่มีทพ12เนี่ยจะอบรม4วัน40ชั่วโมงการอบรมนั้นนะครับก็จะอบรมจำนวน10หลักสูตร นะครับหลักสูตรไหนบ้างก็จะมีตั้งแต่ปฐมพยาบาลดับเพลิงท่าบุคคลมือเปล่าหลักการใช้กำลัง หลักการใช้จราจรโน่นนี่นั่นนะครับรวมถึงกฎหมาย นะครับที่เกี่ยวข้องกับงานรักษาความปลอดภัย ตรวจสอบประวัติไหมตรวจนะครับเนื่องจาก จะต้องขึ้นทะเบียนกับทางตำรวจนะครับหรือทพ7นะครับทพ7เนี่ยก็คือจะมีอายุ3ปีนะครับก็ ประวัติที่เกี่ยวกับเพศประวัติอาชญากรรมที่เกี่ยวกับเพศนะครับเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยไม่ได้เลย นะครับถึงแม้ว่าสมัครขึ้นทะเบียน เล็ดลอดจากกระบวนการสมัครแล้วตรวจไปเจอเนี่ยนะครับทางบริษัทก็จะ รีเจ็คออกเหมือนเดิมหมายความว่า แนะนำว่าเอ้ยคุณไม่ได้นะขึ้นทะเบียนไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็คือถ้าเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ย แนะนำให้ประกอบอาชีพอื่นเนื่องจากกฎหมายตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นทะเบียนนะครับเวลาลูกค้าขึ้นทะเบียนปุ๊บก็ผิดกฎหมายประมาณนี้นะครับส่วนเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับนู่นเกี่ยวกับนี่เกี่ยวกับนั่นทั้งแพ่งนะครับทั้งอาญาถ้าติดคุกหรือจำคุกเนี่ยก็ต้องพ้นโทษมาแล้วไม่ต่ำกว่า3ปี นะครับโอเคประมาณนี้คร่าวๆนะครับรับผู้หญิงไหม ผู้หญิงเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับในเมืองเนี่ยนะครับเต็มนะ จะมีอยู่โซนรอบนอกก็คือถนนบางนาตราด นะครับ ตรงแล้วก็คลองส่งน้ำ แถวๆเนี้ยจะรับผู้หญิงเยอะ นะครับเนาะเนื่องจากงานแถวนั้นเป็นคลังสินค้านะครับก็คือจะต้องมีผู้หญิงคอย อยู่จุด loading อยู่จุด ตรวจค้นนะครับอยู่จุดผ่านเข้าออกเพื่อ recheck เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับก็เลยจะขาดอยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับก็ถนนบางนาตราดอยู่ตรงไอ้แถวแถวบางโฉลงนะครับ บางนา2ไทยยามาฮ่ามอเตอร์แถวแถว เวลโกถนนตรงเนี้ยหน้าเซ็นทรัลอะไรประมาณนี้นะครับแถว ถนนตรงเนี้ย นะครับ หนึ่งเดือนรวมแล้วกี่ชั่วโมงการทำงานครับ1เดือนเดือนหนึ่งนะครับก็มี30วันหรือ31วันนะครับทำ 6.1 ถ้าหยุดตามแผนก็คือ26นะครับ26วันทำงาน ก็ เอาง่ายๆเลยนะครับทางบริษัทเขาไม่ให้เกิน360ชั่วโมงต่อเดือน นะครับหมายความว่าเดือนหนึ่ง นะครับ คุณไม่ควรที่จะเกินทำงานไม่ควรที่จะทำ36แรง นะครับ หมายความว่า1อาทิตย์เนี่ยจะควงได้แค่ครั้งเดียว นะครับง่ายๆก็คือ12 คูณ36นะครับก็คือ limit ที่ไม่ควรที่จะเกินถ้าเกินปุ๊บก็ มันเกี่ยวกับสุขภาพถ้าพนักงานเป็นนั่นเป็นนี่นะครับก็จะมีคำถามจากแรงงานเข้ามาเอ้ยคุณให้พนักงานทำเกินได้ไงไหนโน่นเนี่ยโอ้ยาวนะครับ โอเคถ้าจะย้ายต้องทำยังไงนะครับถ้าย้ายหน่วยงาน ตามระเบียบก็คือจะต้องติดต่อหัวหน้างานนะครับขั้นตอนจะอยู่ที่ 15-30 วัน นะครับขออภัยครับ 7 ถึง 15 วัน ทำการ นะครับก็คือต้องแจ้งหัวหน้างานหัวหน้างานก็จะประสานให้ว่าหน่วยงานนี้ว่างไหมอะไรยังไงนะครับโดยส่วนใหญ่คนที่จะย้ายหน่วยงานนั้นเขาจะมีข้อมูล อยู่ในตัวเองอยู่แล้วว่าจะย้ายไปหน่วยงานไหนอะไรยังไงมีการพูดคุยเบื้องต้น นะครับเนาะ โอเคตอบคอมเมนต์ครบเรียบร้อยนะครับก็ขออนุญาตต่อเลยนะครับทีนี้มาพูดถึงหน่วยงาน ถนนบางนาตราด นะครับก็จะมีหน่วยงาน DHL นะครับไทยซัมมิต เอเดน นะครับไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ช้อปปี้จะอยู่ตรง ซอยวัดบัวโรยนะครับฝั่งตรงข้ามกับ โรงพยาบาล <laughs> ลิ้นพันโรงพยาบาลบางนา2นะครับรับผู้หญิงผู้ชายนะครับ เพราะฉะนั้นแถวๆนี้ ก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่างงานสนใจงานอยากจะมาร่วมงานกับ IFS นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ แยกบางนานะครับ WHA นะครับรับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่างงานสนใจงานก็สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับตอนนี้บริษัทของเรานั้นกำลัง เปิดหน่วยงานใหม่ขยาย หน่วยงานใหม่นะครับเปรียบได้กับต้นไม้ เพียงต้นเดียวนะครับไม่อาจเรียกว่าต้นไม้เพียงต้นเดียวไม่อาจเรียกว่าป่า นะครับ เนาะตอนนี้กำลังพลของเราไม่พอต้องการพ่อแม่พี่น้องเข้ามาร่วมอุดมการณ์งานรักษาความปลอดภัย ร่วมกัน นะครับโอเคก็2พื้นที่เรียบร้อย แล้วนะครับพื้นที่ที่3ก็คือพื้นที่ในเมืองและทีเนี้ย นะครับก็จะเป็นโซนคอนโด โซนสำนักงานนะครับ โซนห้างและในเมืองพระราม 9รัชดาเพชรบุรีตัดใหม่ อโศกนะครับ แล้วก็ สยามพารากอน CW จะไปทางโน้นแล้ว นะครับก็ขาดคนอยู่เหมือนกันโดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นรปภ.ชาย นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่โน่นโน่นอีกนะครับตอนนี้รับสัมปทานดูแลอยู่ support ทีมงานอยู่แถวฝั่ง นครปฐม กระทุ่มแบนสมุทรสาคร ปิ่นเกล้า นะครับนนทบุรี พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ ว่างงานสนใจงานติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับโอเคขณะนี้ก็ประมาณเกือบ5 ทุ่มแล้ว นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่ง นะครับว่าจะได้ร่วมงานกันพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่างงานสนใจงานนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เพจบริษัทที่เบอร์โทรนะครับที่ข้อความที่ Messenger ที่ LINE นะครับยังไงก็ว่ากันไปส่งสัญญาณอะไรมาก็ได้ นะครับช่วงนี้ระยะนี้ หมอกนะครับ ปกคลุม หมอกฝุ่นเนาะนะครับ หน้ากาก N95 ก็แพงนะครับเบื้องต้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับสวมใส่แมส กัน ก็ยังดีกว่าไม่กันอะไรเลย นะครับสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ ทุกท่านครับอย่างที่ผมเคยแจ้งเคยเรียนเคยแชร์ประสบการณ์ให้รับทราบนะครับงานรักษาความปลอดภัยของเรานั้นมักจะถูกมอง นะครับก็ต้องขออภัยนะที่เป็นคำคมเก่าๆแต่ว่ามันมีความหมายค่อนข้างที่จะ เป็นปัจจุบันและผมก็ใช้ ใช้ ดำเนินชีวิตอยู่ปัจจุบันซึ่งเป็นคำคมของปรมาจารย์ขงจื้อนะครับ เกี่ยวกับงานรักษาความปลอดภัย นะครับเนื่องจากงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยมักจะถูกดูหมิ่นดูแคลนนะครับ รวมไปถึงถูกข่มเหงรังแกนะครับพูดง่ายๆเราทำงานรปภเนี่ยไม่กล้าไปจีบสาวเลย <laughs> เขาถามทำงานอะไรเนี่ยแก้วเลย นะครับผมมีคำคมนี้ผมก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือเรื่องอดีตนะแชร์ให้กันฟังเฉยๆนะครับทุกท่านครับ เราไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์นะครับว่าใครจะมองเราแบบไหน สูงต่ำดำขาว ยากดีมีจน นะครับมีศักดิ์มีสีมีฐานะทันดรนะครับหรือเป็นรปภ Security บ้านนอกคอกนานะครับหรือเป็นรปภ Security ตอกต่อยนะครับใครจะดูหมิ่นดูแคลนพ่อแม่พี่น้องทำอาชีพนี้ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์นะครับ แต่เราควรแคร์เราไม่ต้องแคร์เลยว่าใครจะมองเรายังไงนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เราจะต้องแคร์ แคร์ว่าเรานั้น ควรค่าแก่การนับถือหรือไม่ นะครับหมายความว่ายังไงถ้าเรามองย้อนตัวเองถ้าเรานับถือตัวเองอยู่หรือเปล่า นะครับถ้าเรานับถือตัวเองอยู่ จบครับ ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์นะครับถ้าเรานับถือตัวเอง พอแล้วนะครับควรค่าแก่การนับถือไหม นะครับเรา หายใจอยู่ปัจจุบันเรามองสังคมปัจจุบันนะครับเราเอาเปรียบใครหรือเปล่า เราทุจริตคอร์รัปชันนะครับเรามีอุดมการณ์เรามีคุณธรรมไหม นะครับ ถ้าเราโอเคแล้ว ลุยไปเลยครับไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์ครับทำตามหน้าที่ทำตามบทบาทและภารกิจที่ได้รับ มอบหมายนะครับเดี๋ยวทุกอย่าง ก็จะดีขึ้นเองตามควรแก่ฐานะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ร่วมงานกันฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร การประกาศรับสมัครงานของทางบริษัท ไอเบส ต่อไปนะครับหาก ไลฟ์นี้กระทบกระเทือนหรือ กระทบพ่อแม่พี่น้องท่านใดก็กราบขออภัย เป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงนะครับโอเคก็ ฝาก หน่อยเด้อมาร่วมงานกันแจ้ง ผู้คนหน่อยนะครับที่ว่างงานกำลังสนใจงาน นะครับ เนาะดังสโลแกนที่ว่าซื่อสัตย์จริงใจพร้อมรับใช้พี่น้องรปภ.นะครับกราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย